สบายใจที่สุดก็คือว่า เอาไปเขียน ในลักษณะที่ทำลาย บทประพันธ์ แต่งเรื่องใหม่ให้กลายเป็นเรื่องรามกอนาจารมันทำให้เกิดความรู้สึกว่า ต้องควรจะออกมา ปรามนะออกมาปรามเพราะว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยมันไม่ถูกหลัก นะ
ทั้งโครงเรื่องนะคะหรือว่าตัวละครก็มาจากนิยายขึ้นหิ้งอย่างเพชรพระอุมาทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ที่เห็นนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะคะตีความกันใหม่เลยนะคะให้ตัวละครอย่างจอมพรานพิเรนไพรวันต้องมาพบรักกับแง่ทรายลูกหาบที่เป็นคู่ปรับกันมาโดยตลอดนะคะ กลายเป็นความสำคัญความสัมพันธ์แบบชายรักชายไปนะคะซึ่งสาเหตุสำคัญที่สร้างความไม่สบายอกไม่สบายใจให้กับเจ้าของบทประพันธ์อย่างคุณพนมเทียนหรือคุณฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมินะคะออกมาประกาศผ่านสื่อโซเชียลเลยค่ะตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าขอให้ผู้ที่นำเรื่องเพชรพระอุมามาแต่งเพิ่มเติมโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นตอนนี้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วนะคะและจะมีการดำเนินทางกฎหมายด้วย ก็ทำให้ตอนนี้หลายเว็บไซต์ที่เคยเผยแพร่ผลงานในลักษณะแฟนฟิกแบบนี้แหละนะคะหรือว่าแต่งเรื่องราวเพชรพระอุมาในรูปแบบต่างๆเริ่มทยอยลบเนื้อหาแล้วล่ะค่ะแต่บางส่วนนะคะถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูยังคงเผยแพร่อยู่ซึ่งนักเขียนรุ่นใหญ่เนี่ยหวังใช้กฎหมายเป็นการปราบปรามการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะโดยเฉพาะส่วนหนึ่งเนี่ยทำออกมาแล้วขายด้วยค่ะ
ว่า ขอบคุณหลังจากเตือนไปแล้วก็ ค่อยๆทยอยลบไปทั้งแบบที่ว่าเขียน โดยที่อ้างว่าด้วยความรัก แล้วก็ขอต่อยอดเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็หยุดให้ ไอ้ที่ว่าเขาเขียนในทางด้าน ค่อนข้างจะ ขอเรียกว่ารามกก็แล้วกันนะ รามกอนาจารนะเขาก็ถอดไปแล้วเหมือนกัน แต่ ก็ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะโผล่มาเมื่อไหร่แต่ถ้าโผล่มาคราวนี้ไม่มีการเตือนกันแล้วดำเนินคดีทันที
ก่อนหน้านี้เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะมีการริเริ่มโครงการระดมทุนเพื่อหารายได้จัดพิมพ์หนังสือการ์ตูนเพชรพระอุมาค่ะแต่ว่าต้องระงับไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณพนมเทียนออกมาประกาศเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ขึ้นครั้งแรกเนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะซึ่งแม้ว่าการเขียนงานแฟนฟิกนะคะหรือว่าจะใช้จินตนาการต่อยอดเพชรพระอุมาในรูปแบบต่างๆออกมาเนี่ยจะอ้างว่าเป็นความชอบส่วนตัวของแฟนหนังสือก็จริงแล้วก็หลายคนบอกว่าไม่มีเจตนาทำให้เสื่อมเสียอะไรเลยแต่ว่ามันมีข้อกังวลค่ะคุณผู้ชมคะว่าอาจจะไม่สามารถควบคุมจินตนาการของคนเขียนได้แล้วมันส่งผลต่อบทประพันธ์ดั้งเดิมแบบนี้นะคะทำให้หลายฝ่ายก็เสียความรู้สึกค่ะ
จะทำก็อยากจะถามเขาว่าทำเพื่ออะไรล่ะ ต้องตอบมาก่อนว่าทำเพื่ออะไร เพราะเหตุว่านวนิยายเรื่องนี้หรือเรื่องไหนๆก็ตาม ได้เขียนจบสิ้นบริบูรณ์ไปแล้ว คุณจะไปต่อไปต่อได้ยังไง และคุณต่อจะต่อเหมือนกับที่ผมต่อไหม นะ มันจะเกิดความเสียหายขึ้น ก็อย่างที่บอกแล้ว ว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ย มี characteristic อย่างนี้ คุณไปเปลี่ยนแปลงซะ ไปทำให้เป็นคนลามกจกกระเปรตที่ขออภัยในที่พูดอย่างนี้นะ มันก็ทำให้เรื่องเสียใช่ไหมล่ะ
เรื่องลิขสิทธิ์นะคะสำหรับนิยายอมตะเพชรพระอุมาค่ะปัจจุบันอยู่ในรูปแบบเช่าซื้อมีสัญญาเป็นระยะเวลานะคะตอนนี้มีทั้งรูปแบบหนังสือ อีบุ๊กรวมถึงมีการเช่าซื้อลิขสิทธิ์ไปทำละครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วแต่จนปัจจุบันก็ยังไม่ได้สร้างค่ะซึ่งถ้าหากว่าย้อนไปเมื่อเกือบ สี่สิบ กว่าปีก่อนนะคะเคยมีปัญหากับผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องความเข้าใจไม่ตรงกันในเงื่อนไขของลิขสิทธิ์อยู่เหมือนกันค่ะ คุณพนมเทียนท่านอายุเยอะแล้วก็จริงนะคะแต่เป็นคนที่หัวทันสมัยทีเดียวอย่างดิฉันเคยไปเปิดตัวตอนเพชรพระอุมาเป็นอีบุ๊กค่ะคุณกฤษฐาคะก็มีทำลงเป็นซีดีเล็กๆเอาไว้สามารถเปิดซ้ำเปิดอ่านหรือว่าดูออนไลน์ได้ท่านบอกว่าท่านสังเกตการหมดนะเรื่องราวงานเขียนของท่านในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นใครทำอะไรเนี่ยคือท่านรู้นะคะแล้วคนใกล้ชิดเคยบอกว่าเคยสั่งซื้อนิยายประเภทนี้แหละนะคะแล้วก็ถูกนำไปเขียนแนวอีโรติกโดยใช้ชื่อในเพชรพระอุมานะคะชื่อตัวละครเนี่ยมาสร้างแต่พอหลังจากที่คุณพนมเทียนประกาศออกไปว่าอาจจะเอาผิดทำให้ตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook ของเจ้าของงานเขียนแฟนฟิกที่ว่าเนี่ยประกาศแล้วนะว่าจะไม่มีงานเขียนและหมดละเป็นล็อตสุดท้าย
ค่ะ
คิดว่าก็คงไม่อยากจะละเมิดด้วยเนาะถ้าใครที่รักจริงเนี่ยก็คิดว่าต้องหยุดละค่ะ
ค่ะ ก็